สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยพี่นะพี่น้องจาก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะพี่ใจจะพามาสรุปห้าลาวของวันที่หกก่อนจะไปวันที่เจ็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าเรามาสรุปกันเลยเนาะลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะพี่น้องจ๋าแปดสามสี่ หนึ่งสามนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งสามมาในชุดรวมเด่นหนึ่งนะคะเข้าที่วิ่งรูดหนึ่งด้วยนะคะหนึ่งสามเนาะ สามสี่สี่สามพี่ใจไม่มีนะคะพี่น้องหลุดไปนะคะสำหรับลาวสามัคคีผลที่ออกแปดเก้าแปดเจ็ดแปดนะคะ เก้าแปดมานะคะเจ็ดมานะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าเก้าแปดก็มาในชุดรวมนะคะนี่นะคะ เก้าแปดเนาะ อ่าแล้วก็เจ็ดแปดนะคะพี่น้องเจ็ดแปดก็มาในรูดเนาะ ในรูดนะคะเจ็ดแปดแล้วก็เก้าแปดก็มาในชุดรวมนะคะแล้วก็เด่นที่มาชุดนี้เลยเลขเลขพี่น้องนะคะมาที่เลขพี่น้องเนาะ ต่อไปลาว วี ไอ พี ผลที่ออกเก้าแปดเจ็ดเจ็ดเก้าพี่น้องจ๋า อ่าอันนี้มา เก้านะคะมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะแล้วก็มาแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะอันนี้มาวิ่งรูดนะคะ อันนี้สองเด้งเลยนะคะสองเด้ง รูดสองเด้งนะพี่น้องเพราะว่าแปดก็มาเก้าก็มานะคะ อันนี้มาในชุด มาในชุดรวมด้วยตัวกลับของเก้านะคะแล้วก็ได้วิ่งรูดเนาะได้วิ่งรูดของแปดนะคะพี่น้องจ๋าต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกนะห้าสามเก้าเจ็ดห้านะคะพี่น้องจ๋า สามเก้าเก้าสามอ่ะ เห็นไหมเก้ากับแปดมาอีกแล้วเห็นไหมพี่น้องนะคะ อ่ะมาสามเก้านะ ตัวกลับค่ะแล้วก็มาที่วิ่งรูดสาม นะคะ แล้วก็มาที่เจ็ดห้านะคะพี่น้องเจ็ดห้าพี่ใจไม่มี นะคะต่อไปสตาร์ วี ไอ พี พี่น้องสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออกนะคะสี่ห้าห้าศูนย์ห้า ห้าห้าก็ไม่มีนะคะ อ่าแล้วก็ศูนย์ห้ามาในวิ่งรูดสามเอ้ยวิ่งรูดศูนย์ค่ะพี่น้องจ๊ะศูนย์ห้าเนาะมาในรูดไหนมีไหมศูนย์แต่ก็มาในเด่นศูนย์นะแต่พี่ใจไม่ได้มีจับห้าให้เนาะ อันนี้ก็เข้าที่รูดศูนย์นะคะพี่น้องรูดศูนย์เนาะ มีใครได้รูดกับพี่ใจบ้างไหมเนาะ โอเคไปต่อของวันที่เจ็ดกันเลยพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่เจ็ดพี่ใจให้เด่นอยู่ที่ ห้าหกเจ็ดนะคะสำหรับเลขตัวแทนเลขพี่น้องพี่ใจวางให้จับคู่สองตัวสามตัวนะ สำหรับห้าพี่ใจก็วางตัวเด่นให้นะคะ ถ้าเกิดมีห้านะคะห้ากับสองต้องเอาตัวนี้ไปด้วยนะนี่พี่ใจวางให้ เพื่อนๆชื่นชอบตัวนั้นก็หยิบจับไปไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขเพียงแนวทางเนาะ อันนี้สำหรับฝั่งนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะเจาะเด่นวิ่งรูดเนาะ เน้นรูด เน้นรูดใครได้รูดกับพี่ใจไหมเมื่อวานนะพี่ใจก็รูดนะพี่ใจไม่เจาะนะเพราะว่าพี่ใจเจาะไม่เก่ง แต่พี่ใจก็เจาะให้พี่น้องก็เข้าอยู่เนาะพี่น้องจ๋า เด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางการ เสี่ยงโชคนะจ๊ะพี่น้องบ่สนับสนุนการพนันเด้อ นี่คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องรวดเร็วทันใจสำหรับคลิปนี้เนาะเพื่อนๆก็ถ้าเกิดเร็วไปพี่พี่น้องก็ไปรีวายดูเนาะเพราะพี่ใจรีบนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันสวัสดีค่ะ